อ๋อตรงนี้ก่อน
อ่ากลุ่มที่ยังไม่มีลูกตาลเชิญทางนี้เลยครับมา
อันนี้
ทำไมไม่ไปทำคัพเค้กอ่ะ
เรียนรู้เรื่องของการ
เราสักครู่ค่ะ อันนี้คือเอาจาวจาวตาลออกมาเหรอคะ
ค่ะที่จะจาวตาลขาวๆอะค่ะ
อืม
เอานะ
ออกยากมาก
ครบยังครบยัง
มันแข็งมาก
กะลามแข็ง
จ้ะ
แล้วมันมันก็คือส่วนนี้เลยใช่ไหมทั้ง
ครับ
จ้ะ
ส่วน
มันมีสองชั้น
รู้ไหมว่า
อ๋ออีกชั้นหนึงอีกเหรอ
เขาเอาส่วนไหนของลูกตาล
จ้ะมีอีกชั้นหนึ่ง
มัน
มาทำ
เนี่ยมาก
เป็นส่วนที่เป็นน้ำของลูกตาลนะคะ
แล้วที่เราทานจาวตาลอ่อนเราจะทานไอ้นี่มันนะคะ
ขอกินได้ไหมครับ
ทานไอ้เนี่ย
ส่วนไหน
ทานตรงเนี้ย
ไอ้คือเปลือกเปลือกนี่ใช่ไหมอ๋อที่เราตาลที่เรากินกันที่เราไปใส่
จ้ะ ที่เป็นรอนตาลอ่อนนะนะ จ้ะถ้าเรา
ลูกตาล
ที่ใส่ถุงขายอ่ะ
จ้ะ
ใช่แล้ว
ถ้าเราทิ้งไว้ให้มันร่วงลงมามัน
เอาลูกตาลเนี่ยมาทำขนม
ขอกินได้นะ
สุกร่วงมา
ตาล
เรามายีมันก็จะเป็นอย่างนี้อีก
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขอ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 ถ่ายรูปหน่อยครับ
เดี๋ยวรออีกกลุ่มหนึ่งเฉย
ส
ขอถ่ายรูป
ขอกิน
ตุย
กินแล้วเหรอ
ได้ไหม
ประโยชน์มันเยอะค่ะ
เก็ตเก็ตเก็ตถ่ายรูปหน่อย
ค่ะ
ขอกินได้
ไม่เคยเห็น
จ้ะเนี่ยคือจาวตาลมัน
นี่เหมือนมะพร้าวนะ
นี่ค่ะ
อันนี้ อันนี้คือกินแล้วมันมันมันถูกไหมแต่ที่เรากิน
มันมันหวานหวาน
แล้วไอ้ที่ที่เนื้อที่
แล้วเป็นน้ำเนี่ยคืออันนี้คืออันนี้
ใช่อันนี้
เรากินกับน้ำหวานคืออันนี้
เนี่ยคืออันนี้คืออันนี้อ่า
เนี่ยลอนตาลูกตาลอยแก้วอันนี้
กลุ่มมาร้อยโต๊ะก่อน
อ่าน้ำตาล
คืออันนี้
แล้วเอานี่แกะออกก็คือตรงเนื้อขาว
ลอยแก้ว
จ้ะ
ๆอืม
มันก็เป็นแก่พอมันแก่มันก็เป็นอย่างนี้
เอาวันนี่นะครับข้างข้างด้านนี้ด้านนี้ด้านที่เห็นนี่คือ
แล้วข้างในก็สะสมเป็นอาหารอีก
ครับ
เป็นเต้าเป็นจาวมาอีก
แล้ว แล้วไอ้เมื่อกี้ที่เราทำเป็นเส้นๆมันทำขนมตาลที่เรา
ลูกตาลลูกตาลวันนี้เราไปรู้อะไรใช่ไหมครับ
ก็คืออยู่รอบๆไง
เอาไม่ใช่
ก็เนื้อเยื่อมันที่อยู่ข้างนอกนี่ไง
อยู่ข้างนอกไงเนื้อเยื่อ
นี่เรายีแล้วเราก็ใส่น้ำไว้ แล้วเราก็มาวางมันก็งอกออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เข้าใจปะเกด
เนี่ยจ้ะทานได้
อะไรนี่เขากินกันด้วยเหรอ
กินกันนี่ก็กินจาวไงจาวเป็นเนื้อ
ได้ทานได้ ทานได้เอาไปเลยค่ะ
กรอบๆไง
เอาไปเลยค่ะ
ไม่
อะไรครับ
อ่ากรอบๆ
เคยอ่ะ
ทานได้ทาน
โอ้อร่อย